นี่ขนาดยังไม่เต้นนะเนี่ย ห่างหาย ห่างกายไม่เคยห่างใจ ห่างไปฉันเลยเขียนมาบอกว่าให้คิดถึงเธอตลอด เก็บไว้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ ไป ไหนก็มีเธอตลอด รักเธอหัวใจ ใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตามันเริ่มที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป มันเริ่มจะอย่างไรเมื่อเธอหมดเลย เดินทาง อยากเดินที่จะห่างใจ เดินไปก็ยิ้มไป คิดถึงเธอตลอด ฝากไว้ ฝากใจให้มันปลิวไป ปลิวไว้ไปกับช่วง รักเธอหัวใจ อยากจะบอกว่าใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีใครไม่รู้บอกไว้ก่อนเหมือนเดิมตลอดตามันเริ่มที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป มันเริ่มจะเห็นไรเมื่อเธอหมดใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตามันเริ่มที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไป มันเริ่มจะเห็นไรเมื่อเธอหมดเลย บอกเลยถ้าใครอยู่ตรงนั้นอะสายตาสั้นขนาดนี้มองไม่รู้เรื่องสักคน ใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตามันเริ่มที่จะลายมันเป็นอยู่เรื่อยไปมันเริ่มจะเห็นไรเมื่อเธอหมดใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตา ที่ทำลาย เป็นอยู่เรื่อยไป เริ่มจะเห็นใครเหมือนเธอหมดเลย เดี๋ยว นี่ก็ว่ามีหลังคาทำไมผมเปียกได้เหรอจ๋าว่าไงจ๊ะ พี่คะ มอนิเตอร์กองค่ะ ช็อตค่ะพี่คะช็อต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  หายช็อตแล้ว อ่ะช็อตอีกทีหนึ่งช็อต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 
อะไรอ่ะ
อันนี้วงดนตรีหรือคณะตลกวะเนี่ย เดี๋ยวสามเราของพวกเรา จ๋า
ตอนนี้เหมือนฝนจะตกแรงขึ้นแล้วแต่ว่า
อ่ะฮะ
FC น้องน้องน้องอะไรนะ
น้องต้นข้าว
ไม่ใช่น้องต้นอ้อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
เป็นของน้องต้นข้าวแต่ว่าดีไงเราจะได้มีเพื่อนไม่เหงาใช่
อ๋อ
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาด้วยนะคะที่เดินมาดูแล้วก็เดินไปนะคะ
ไปไหน
เดินไปขายของต่อไง ซึ่งบอกก่อนเลยว่าถ้าใครจะทักหนูนะคะเดินมาข้างหน้านี้ค่ะเพราะอยู่ตรงนู้นมองไม่เห็นใครสักคนเลย หมดมันแบบมันมัวไปหมดเลย
แสดงว่าน้องต้นข้าวนี่คือแบบต้องเป็นแบบ
อ่ะฮะ
the best ของใครหลายๆคน
ยา ใช่ตอนนี้เป็นดาวรุ่งเลยนะคะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่คะกองช็อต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 อีกแล้วค่ะ พี่คะ หายช็อตแล้ว ก็เป็นน้องเขาเป็นดาวรุ่งเป็นนักร้องที่อายุน้อยมากแล้วก็ร้องเพลงดีมากเคยฟังไหม เคย
อืม
เคยล่ะเคยดูอยู่นะน้องเขามาจากรายการอะไรสักรายการพี่จำชื่อรายการไม่ได้น้องเขามาจากรายการอะไรนะคะ อ๋อดวลเพลงชิงทุน
อ๋อที่น้องร้องเพลงนี้ปะ
อะไรนะ
ที่น้องร้องเพลงนี้หรือเปล่า
เพลงไหน
ไปอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่เดี๋ยวโถ่เอ้ย ถ้ามาร้องไม่ถูกขึ้นมากระทืบมันได้เลยนะ
ขอโทษครับ
อ๋อ ขออภัยด้วยนะคะพี่คะกองช็อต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  หายยังคะน้องโอม พี่คะยังไม่หายค่ะ
ยังไม่หาย
ถ้ากองไม่หายมือกองจะหายแทนแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้กองหายช็อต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 ก่อนนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยพระเจ้า
อุ้ยเสียงอะไรวะหลังเวที โอเคได้น้องโอบอกต่อได้นะคะสารต่อพวกเรานะคะเดี๋ยวเราไปเพลงอกหักอกหักบ้างแบบว่าเจ็บช้ำ ตรงนี้มีคนอกหักมาไหมคะ โอ้โหมีด้วย